ทำนายลักษณะพื้นดวงของแต่ละคนจากรูปทรงหน้าอกมาดูกันว่าลักษณะรูปทรงหน้าอกแบบไหนจะมีพื้นดวงหรือโชคชะตาเป็นยังไง สรุปมาให้แล้วแบบสั้นๆ เชิญรับชมได้เลยครับ ผู้ที่มีนมกว้าง นมโต วงนมแดงหรือดำ และนมเป็นแนวตรง เป็นผู้ที่มีสติปัญญาดี ปัญญาเฉียบแหลม ชีวิตจะเป็นสุขมากด้วยมิตรสหาย ผู้ที่มีนมเล็ก นมปักธรณี วงนมขาว นมไม่ตรง ไม่สวยไม่ได้ทรง เป็นคนที่อาภัพทุกข์ยาก ชีวิตจะมีแต่ความลำบาก ไร้ญาติขาดที่พึ่ง ผู้ที่มีนมกว้าง เป็นคนออบอ้อมอารี สุขุมจิตใจกล้าหาญ ผู้คนให้ความเชื่อถือ ผู้ที่นมแคบ มักมีความขลาดเขลาสติปัญญาไม่ดี คบผู้ใดไม่ยืดยาว และเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ผู้ที่มีหัวนมโตเป็นเหลี่ยม จะได้ลูกที่มีสติปัญญาดี มีอำนาจวาสนา และจะได้ลูกเป็นที่พึ่ง ผู้ที่มีหัวนมโตและดำ เป็นคนเจ้าปัญญา มักมีลูกยาก เอาตัวรอดเก่ง ผู้ที่หัวนมเล็กเป็นคนสุขภาพไม่สมบูรณ์ มักเจ็บไข้ ผู้ที่หัวนมคดงอ เป็นคนอาภัพจะพลัดพรากจากบุตร เลี้ยงลูกได้ด้วยความยากลำบาก ผู้ที่มีหัวนมคดงอ และนมยาวสองข้างไม่เท่ากัน เป็นคนอาภัพคู่ ผู้ที่มีหัวนมใหญ่หรือนมตั้งชัน เป็นคนเลี้ยงลูกง่าย ผู้ที่มีนมขาวและเหลือง เมื่อมีลูกจะเลี้ยงลูกยาก หรือมีลูกลำบาก ผู้ที่มีหัวนมแดงดังสีอิฐ ลูกหลานจะมีอำนาจบุญวาสนา ผู้ที่มีหัวนมโตและมีขน เป็นคนซื่อใจเบา เชื่อคนง่ายไม่ค่อยทันคน มักถูกหลอกลวง ผู้ที่หัวนมมีไฝ จะได้ลูกเป็นคนมีอำนาจวาสนา อาศัยพึ่งพาในยามแก่ได้ จะมีเสน่ห์แรง คู่ครองรักและลุ่มหลง ผู้ที่มีฐานนมใหญ่ ปลายอวบ หัวนมแหลม มักชอบอารมณ์กาม คู่ครองจะหลงเสน่ห์ ผู้ที่มีนมใหญ่ ปลายหัวนมบอด มักเจ้าชู้ มากคู่ครอง ผู้ที่ฐานนมใหญ่ แต่อกเล็กแคบ มักเป็นน้อยเขา ชีวิตอาภัพอับโชค ชอบเล่นรักเพศเดียวกัน ผู้ที่ฐานนมใหญ่ หัวนมตั้ง ตรงปลายมีสีน้ำตาลอ่อน เป็นผู้ที่ชื่นชอบในกามารมณ์ มีเสน่ห์ราคะแรง เพศตรงข้ามมักหลงไหล เป็นยอดหญิง แต่จะมีสามีมากกว่าหนึ่งคน ผู้ที่ฐานนมกว้างและโตมาก นมหย่อนยานไม่เท่ากัน มักอาภัพคู่ครอง หาเลี้ยงตนเองด้วยความยากลำบาก ผู้ที่ฐานนมแบน นมเกือบจะราวกับหน้าอก เป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว มีเสน่ห์ สติปัญญาไหวพริบดี แต่มักเจ้าเล่ห์เจ้ามายา ผู้ที่มีฐานนมอวบอั้นเต่งตึง เป็นคนมีเสน่ห์ ชื่นชอบในกามารมณ์ จะได้คู่ครองฐานะการงานดี ผู้ที่นมสั้น เนื้อกายหยาบ หัวนมต่ำ มักอาภัพนิสัยพาลเกเร ไม่ฟังคำใคร ไม่สำนึกบุญคุณ คบยาก ผู้ที่นมสั้น ฐานมีแต่หัวนม มักอาภัพใฝ่ต่ำ มากชู้หลายคู่ครอง สติปัญญาน้อย ขี้โรค ผู้ที่ฐานนมเล็ก หัวนมสีน้ำตาลแก่ มีสติปัญญาดี ชอบศึกษาหาความรู้ แต่มักอาภัพคู่ครอง